โอเคครับผม สวัสดีครับผมมีอยู่แบบ Roblox map Dead Rails นะครับ วันนี้มีอยู่กับอีเวนต์ใหม่แล้วเพิ่งอัปเดตมาตอน สิบโมงแหม่ ไอเราก็อยากล่าบอสล่าไข่ซะด้วย วันนี้ก็จะมาตามหาไข่แล้วก็ทำภารกิจหาไข่หกอันนะครับ แล้วก็ไปล่าบอสกระต่ายกัน วันนี้มาอยู่กับน้องผมด้วย น้องผมชื่ออะไรครับชื่ออะไร
โฟนครับ
ไอ้น้ำ
ชื่อโฟนครับ
อ่า น้องผมก็ชื่อโฟนนะครับอืมวันนี้ก็ไปหาไข่กันเลย let's go เฮ้ย เก็บของกันดี เก็บของก่อน ถ่าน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 ผมก็กะไปล่าบอสกะไปหาไข่แล้วตอนเนี้ย ไปครับไปกัน let's go อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็มาเจอแลบอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราลองไปหาตรงแลบกันดีกว่ามันอาจจะมีสิทธิ์เกิดก็ได้นะ ผมว่ามีสิทธิ์เกิดเยอะอยู่แหละ ไปโฟน let's go ไปกันไว้น้อง
โอ้ได้เลยพี่ชาย
ตรงนี้มันก็ต้องมีเกิดบ้างแหละ ไข่ทอง ปกติก็เห็นหน้า เฮ้ย ได้ยินเสียง นี่ครับผมไข่ทองหนึ่งลูกนะครับ กด E ไปเลยครับผม นี่ครับ เก็บหนึ่งทับหกแล้วนะครับผม หาอีกห้าลูกก็คือหาตามหมู่บ้านหาตามอะไรพวกนี้แหละครับ อย่างที่ผมบอกไป อัปเดตใหม่ก็
แต่เราจะมาเสกบอสกัน
อัปเดตใหม่ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับทำภารกิจไปครับได้ของเยอะได้บอกเลยว่าได้ตังค์แดงตั้งสามสิบครับ คุ้มๆเลยงานนี้ อีเวนต์ Easter egg
เลยนะใครที่ไม่รู้นะว่าไข่ทองอยู่ตรงไหนบ้างเข้ามาดูคลิปเรานะครับ
นี่ เขาก็ไปหาคลิปอื่นดูเลย
ก็ดีสุดไง พอดีเลยอ่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราเสกบอสกันเลยนะให้ไม่เป็นการรอช้า เดี๋ยวเรารีบไป รีบเสกรีบไปกันเลย อ่าโอเคครับผมตอนนี้แล้วก็ล่าบอสมันเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหดูหมู่บ้านข้างหน้าสิครับคุณผู้ชมโคตรใหญ่ เราไปบุกกันเลยดีกว่าน้อง โอเคครับผมตอนนี้ก็จะมาบุกหมู่บ้านใหญ่แล้วนะ เออหมู่บ้านนี้แบบว่านี้ก็จิบจิบ จิบจิบ จิบจิบเราตามหาไข่ดีกว่าครับหมู่บ้านใหญ่อย่างนี้น่าจะมีไข่สักฟองนะ โอ้โหจากที่ผมลองไล่ๆหาดูแล้วนะครับ คือหมู่บ้านนี้ ไม่มีไข่ครับผมคุณผู้ชมเป็นที่น่าเสียดายจริงๆ โอ้โหหมู่บ้านตั้งใหญ่ ใช่ป่ะโฟนหมู่บ้านตั้งใหญ่ไม่เห็นมีไข่เลย โอ้โห ทำไมน่าจะเกิดใกล้ๆแลบหรือเปล่า น่าจะแบบอยู่ใกล้กันเกินนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาไข่กันต่อเลยไป
อาจจะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็จะไปหาในถ้ำกันนะครับเราไปเปิ่งดูในถ้ำกันดีกว่า ไปโฟนไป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 
บึงบึง
น่าจะมีไข่อยู่ละมั้งจากทรงแล้ว
ตะก้อนเนาะ
เอ้ยตอนนี้จุดยังยังไม่ได้จุดสาย เฮ้ย
แต่ถ้าเหยียบ
เฮ้ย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  ปุ้ง โอเคตายคู่
ตุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมได้ยินเสียง
เฮ้ย
ผมได้ยินเสียง
เฮ้ย
โอเคครับผมตอนนี้ก็เจอไข่อีกหนึ่งฟองแล้วนะ ตอนนี้มี
สวยสวย
สองฟองนะครับ เก็บได้สองฟองแล้วขาดอีกสี่ฟองนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยค่อยหาไปเรื่อยๆนะแต่ละหมู่บ้าน อ่า โฟนเราจะเอาหน้ากากเลยไหมหรือว่าเราจะออก
เอาหน้ากากดิรออะไรอ่ะมาถึงขนาดนี้แล้ว
อ่าโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวก็ต้องมีไดนาไมต์อีกโอ้โห
ไม่มันจะมี
เฮ้ย
drop ให้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมเราไม่ลากมันมาตรงนี้
ไม่มีไดนาไมต์ต้องไปหา
เดี๋ยวไปหาให้ เฮ้ย อย่าเหยียบนะ
ไอพี่เก็บมาพี่เก็บมาพี่เก็บมาอ่าอ่าเป็นสูตรอ่าเป็นสูตรนี่ไง หนึ่ง เฮ้ย ตอนนี้ไม่ใช่ละ หนึ่งสองสาม ระวังโฟนระวัง เอา
ข้างหลังด้วย
แล้วทำไมตอนนั้นไม่ระเบิดล่ะ เอา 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 นี่แหละหาไง
มืดแล้วด้วย
เฮ้ย
โอ้ดูดูดู
โอ้โหไม่ถึง
กูกู
โอ้ไม่ถึง อึ๊บ นี่ไงโฟนได้ละเอายัง
โอ้ โอ้
โอ้โหจะตายอยู่แล้วตอนนี้ ได้แล้วได้แล้วโฟนได้แล้ว เอายัง มันต้องเป็นไดนาไมต์ที่เราหามาเองนี่ว่ะ โอ้โหแล้วไฟ
เป็นล้านครั้งแล้วนะพี่
แล้วไฟอยู่ในนั้นด้วยนี่ดีนี่ต้องหาไฟแล้วเนี่ย นี่ไงเจอไฟละ ผมบอกแล้วว่าหมาป่ามา ผม พี่ว่าใช่ว่ะโฟนหมาป่ามาชัวร์เลยวะ เสียงลุ้นๆอย่างนี้ โอเคพี่จุดแล้วโฟน
กลัวดิ
พี่หมาป่ามา โดนโดนจุดแล้วจุดแล้วจุดแล้วเดี๋ยวเก็บหน้ากากไปแล้วเราออกเลย
แล้วเหรอ
ให้โฟนออกเลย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 
โอ้โหโอ้โห
หาทางออกเลยน้อง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
น้องหาทางออกเลยน้อง
พี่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 หลายตัวพี่หลายตัวพี่หลายตัวหลายตัวพี่ลองเหรอ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ตายละตายละตายละ ตายละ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  ไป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 โอเคครับผม เหมือนรับแรก็ได้มาอีกหนึ่งไข่นะครับเดี๋ยวเราไปหากันหมู่บ้านต่อไปนะครับไป
ไปแวะพักก่อนนะ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาเจอ ปราสาทกันแล้วนะครับผม น่าจะต้องมีไข่ละมั้งปราสาทนี้ก็ต้องมีอยู่แล้ว ที่สำคัญสำคัญอย่างนี้ เอาแล้วมาทำไมทางนี้วะ เดี๋ยวเราไปลุยกันในปราสาทกันเลยไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเอ้ยอยู่ข้างปราสาทแล้วนะได้ยินเสียงไข่นะครับผมบอกเลยว่าต้องตะลุยไปเอาแล้วแหละน้อง งานนี้เป็นไงเป็นกัน หมาป่าก็หมาป่าเออโดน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 
ใครเกิดตอนเช้าได้ไงวะนี่
มีใครไปอีกปะ ไข่อยู่ข้างบน
คิดว่านะ
ไข่อยู่ข้างบน
พี่พี่พี่หมาป่าพี่หมาป่าพี่หมาป่าพี่พี่หมาป่าพี่
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บโอเคผมสามลูกนะครับตอนนี้น้องผมตายใช่ไหมนะ ชุบก่อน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 เอ้ยเอ้ยแวมไพร์แวมไพร์ แวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์ฮ่าฮ่า เออ
อะ
อะ
อะไรข้างๆอะ อะไรข้างๆอ่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เรามาถึงตอนนี้แล้วก็บุกตรงนี้นะครับไป เอาใหม่ มาโอเคครับผมตอนนี้แล้วก็ตัดมาแล้วนะตอนนี้แล้วก็มาอยู่ที่ค่ายทหารเลยเดี๋ยวเรามาหาไข่ที่ให้ทหารกันเลยนะครับผมมาน้องมาโอ้โหแวมไพร์อีกมาไม่ได้อีก เฮ้ย เฮ้ย
ปัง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 
เจอไข่แล้วเว้ยโฟนค่ายทหารก็จะมีสองที่นะครับทุกคนมีตรงนู้น
หลัง
แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับเรามาเก็บตรงนี้กันดีกว่า
พี่ตรงนี้
เอ้า
ข้างหลังบ้านอ่ะข้างหลังบ้านอ่ะ
อ๋อตรงนู้น จำผิดที่ครับ ตอนนี้ตายหาแล้ว
ไข่ไข่
โอเคครับผมตอนนี้ก็สามทับหกเหมือนเดิมแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปแก้มือประสาทกันดีกว่าแต่เจอค่ายทหารก่อนก็เลยแวะค่ายทหารก่อนเลยละกัน เฮ้ยผมเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผมไป มาโอเคครับผมตอนนี้เราก็จะมาแก้มือประสาทกันอีกรอบนะครับคือเมื่อกี้คือพลาดจริงคือยอมรับเลยคือแบบ จบจัดเสียเวลาไปอีกหนึ่งตา แต่ครั้งนี้แหละเรามาแก้แค้นครับผมบอกเลยว่าไม่มีพลาดนะ ผมบอกเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโดนโดนโดนมาเถอะกี่ตัวก็มา กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวก็มากี่ตัวก็มา ปั๊บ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 กี่ตัวก็มากี่ตัวก็มา
ปับโอ้ย
กี่ตัวก็มากี่ตัวอุ้ยไม่รอบนี้หมาป่าเยอะจัด อู้เยอะจริงเยอะจริง เยอะจัด อุ้ยเยอะจัด
ตรงนี้แหละ
มาผม เฮ้ยหมาป่าอย่างเยอะเลย เมื่อกี้น้องผมตุยไปนะ แต่เราไหวครับเราไหวเราไหวเราไหวรอบนี้แหละเรามาเอา ของของเรามั้งแต่แล้วครับผมสี่ทับหก หมาป่ามา ไหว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 บอกเลยว่าไหว บอกเลยว่าชิวอ่ะตอนคืนคือชิวเลยอ่ะครับ เฮ้ยได้ยินเสียงเฮ้ยแต่ไปครับห้าทับหกอีกหนึ่งฟองครับผมตอนนี้เราขาดอีกหนึ่งฟอง คือปราสาทเกิดสองลูกเลยนะไอ้ค่ายทหารก็สองลูกนะครับ คือโชคดีมากครับผมแล้วผมไปได้มาจากอะไรนะในถ้ำรับแลอีกหนึ่งอันนะครับผมตอนนี้ก็มีห้าอันเหลือแค่แลบแล้วนะครับตอนนี้
อยู่ไหนอ่ะ ฟองอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เหลือแค่แลบแล้วนะครับ เราต้องหาบุกแลบกัน แต่ไม่เจอเลยทำไมรอบนี้เจอแลบอย่างยาก โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต่อไปนะครับซึ่งที่นั้นก็คือแลบครับผมตอนนี้ผมยังไม่เจอแลบเลย เราไปเจอกันที่ตรงนั้นเลยครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้แล้วก็มาถึงแลบกันแล้วนะครับ มา สถานที่นี้ต้องมีไข่ใบสุดท้ายที่เราตามหาโป้น Let's go ไว้น้อง
Let's go
ในที่สุด
พี่ ข้างหลังพี่มันแปลกๆนะ
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไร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 
ต้องมีอยู่แล้วมันโอกาส drop เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอนี่ไง
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเก็บน้อง
เราต้องประกอบมันอ่ะ
ประกอบดี โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงไข่ใบสุดท้ายกันแล้ว ปั๊บ เรียบร้อยครับผมครบแมนชั่นเรียบร้อยแล้วต่อไปเหลือฆ่าบอสกระต่ายครับผมเดี๋ยวเราไปลุยบอสกระต่ายเลยไป โอเคครับผมตอนนี้แล้วก็มาบุกค่ายโจรแล้วนะ เดี๋ยวเรารอเสกบอสเลยอุ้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 ยไอพวกนี้ยิงแม่นด้วย โอเคครับผมตอนนี้เราก็จะเสกบอสกันเลยนะ หนึ่ง สองสามปุ๊บ ใช่ไหมวะ ใช่บอสกระต่ายหรือเปล่า โฟไม่ใช่บอสกระต่าย <laughs>
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
พี่รู้ได้ไง
ก็ถ้าเกิดเป็นบอสกระต่ายมันจะออกมาเลยไง ไม่ใช่บอสกระต่ายหรอ หรือว่าเรายังดู ไม่ใช่บอสกระต่ายจริงด้วย
ก็ไม่น่า
ไม่นะลืม
พี่ข้างหลั
ลืมดูมา
ง
ลืมดูมา ไม่เป็นไรครับจัดการบอสตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาแก้มือใหม่ครับ โอเคตายแล้ว ที่เหลือก็เหลือพวก นี่นะ ใครที่รู้วิธีเสกบอสกระต่ายก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับครั้งนี้ผมไม่รู้จริงแต่ถือว่าได้บอกที่เก็บไข่ไปหมดแล้วนะครับผม ก็ถือว่าสำเร็จภารกิจไปแล้วหนึ่งภารกิจแล้วนะครับ
เป็นของตอบ พี่บนหัวบนหัววิ่งเลยแล้วฝนตกสะพาน เฉยเลย
เช้าแล้ว
และ
<sighs> โอเคครับผมก็ สรุปก็คือไม่ได้ฆ่าบอสกระต่ายแล้วผมไม่รู้วิธีเสกมัน เอาเป็นว่า ครั้งหน้าผมจะมาแก้มือกับบอสกระต่ายใหม่นะครับ โอ้ผมไม่รู้จริงๆสำหรับใครที่รู้วิธีเสกบอสกระต่ายก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ผมรู้แค่ที่เก็บไข่จริงๆโอ้ เสียดายจัด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับโฟนใช่ครับใช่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  โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบา
เฮ้ยเอาไป
ย
บ๊ายบาย